ครับก็กราบสวัสดีสมาชิกแฟนหมัดแฟนมวยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโกชายมวยตู้นะครับวันนี้จะออกทัศนะมวยรักมวยชอบนะครับศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็ถ่ายทอดสดทางช่องทูยี่สิบสี่เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับวันนี้ก็คัดทีเด็ดมาฝากแฟนหมัดแฟนมวยด้วยกันถึงสองคู่นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอฝากตัวช่วยหน้าตู้มวยหูไว้ด้วยนะครับสำหรับมวยหูโกชายนะครับก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สอง เก้า สี่ สาม เก้า นะครับก็พากด้วยตัวเองนะครับระบบเสียงดังฟังชัดสู้ได้แน่นอนนะครับกลางอากาศแม่นยำนะครับสำหรับทีเด็ดวันนี้นะครับก็มองไปคู่ที่สามของรายการนะครับคู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างเจ้าทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับพบกับเพชรดาราวันของโอมหรือว่าเพชรดาราสารฝันนาทวีนะครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี่เจ้าทองสิทธิ์เจริญทรัพย์มาชั่ง หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง มาลดจุดสองนะครับก็เจ้าทองนั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดปทุมซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์น้ำหนักนี่ก็ช่าง หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง มาลดจุดสองนะครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก นะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สำหรับเจ้าทองนั้นก็เป็นมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาวงในก็มีเข่ามีขวางนะครับมีหมัดมีศอกนะครับส่วนทางด้านเพชรดารา ก็ น้ำหนักมาชั่งเมื่อเช้าเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับมาขาด หนึ่งจุดสาม นะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาชกมวยมาเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ ไฟต์นะครับอายุ สิบห้า ปีนะครับก็เป็นมวยรุ่นน้องน้ำหนักปล่อยๆประมาณ ห้าสิบเจ็ด นะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร เจ้าเพชรดารานี่ก็เป็นมวยเข่าประเภทเปิดเกมขวางหน้าดันเสียบดันแทงมีหมัดมีศอกนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธมวยดีนะครับสำหรับคู่นี้ชอบไปทางด้านเจ้าเพชรดาราสารฝันนาทวีนะครับ แล้วก็ทีเด็ดตัวที่สองนะครับก็มองไปคู่เอกของรายการเป็นการชกกันระหว่างก้องธรณีบอลุ่งโลดนะครับพบกับสายเพชรก้องธรณีมวยไทยคู่นี้ก็ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับก็เป็นทางด้านก้องธรณีต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับทางด้านสายเพชรนะครับ ก้องธรณีบอลุ่งโลดนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสันติอุบลอายุสิบอายุสิบแปดปีน้ำหนักปล่อยๆนี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่นะครับก็ความสูงนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรก็ชกมวยมานี่ก็ประมาณหกสิบไฟต์นะครับก็เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะต่อยซ้ายนะครับ หลักเหลี่ยมดีไหวพริบดีนะครับวงในก็มีศอกส่วนทางด้านเจ้าสายเพชรก้องธรณีมวยไทยหรือว่าสายเพชร สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับก็ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์เมื่อเช้านี่มาชั่ง หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า นะครับมาลดจุดห้านะครับเป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่ก็ประมาณห้าสิบสามกิโลนะครับนักชกนี่ก็อายุสิบแปดปีนะครับชกมวยมาเนี่ยก็ประมาณแปดสิบไฟต์นะครับกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยดีกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วยวันนี้นะครับ สายเพชรนั้นก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาคู่นี้ขวาเจอซ้ายซ้ายเจอขวานะครับทางด้านก้องธรณีนี่เป็นมวยซ้าย สายเพชรนั้นก็เป็นมวยขวาสายเพชรนี่ก็เป็นมวยขวาประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับแล้วก็เป็นมวยบู๊ขยันเดินขยันออกอาวุธนะครับเป็นมวยที่ประเภทว่าอาวุธหนักแรงมีโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีนะครับ วันนี้ก็ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์กระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยดีกว่านะครับรูปร่างเนื้อตัวนี่ก็ความสูงยาวนั้นก้องธรณีเนี่ยจะสูงยาวกว่านะครับก้องธรณีนี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับทางด้านสายเพชรนี่ก็สูงหนึ่งร้อย หกสิบห้านะครับถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร สำหรับทัศนวิเคราะห์คู่นี้ก็ชอบไปทางด้านเจ้าสายเพชรก้องธรณีมวยไทยนะครับก็เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีนะครับอาวุธหนักแรงนะครับมีโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่ขยันเดินขยันออกอาวุธนะครับ ก็วิเคราะห์จนครบสองคู่แล้วนะครับวันนี้ก็ สำหรับทีเด็ดตัวเดียวนะครับทีเด็ดตัวเดียวเลยนะครับดูหน้าวัดดูหน้าลงทุนนะครับวันนี้ก็ลงทุนไปทางด้านเจ้าสายเพชรก้องธรณีมวยไทยนะครับก็ก็ต้องขอฝากไว้อีกรอบนะครับสำหรับตัวช่วยนะครับสำหรับแฟนหมัดแฟนมวยนะครับมวยหูก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้เบอร์ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สอง เก้า สี่ สาม เก้าขอบพระคุณครับ